มาดูตาคลี เจเนซิส เธอสภาพแล้วมันเหมือนแบบมันให้อารมณ์ Divergent มาก หวังว่าอันนี้จะทำจนสำเร็จนะคะ ไม่รู้ว่าเขาแบบว่าบรรยายเป็นแบบเป็น เตรียมจะทำเป็น ไตรภาคหรือเปล่าว่าเธอหนังหม่อมเหรอ The Elite of Devil แสดงว่าจะเป็นผียังมีผีแบ่งชนชั้นอีกนะหม่อม ดีใจ อะไรมีคนอ่านให้ที่แรกอ่านในใจตากหลีเหรอคะ จบตาคีจัดตัวอย่าง Rebel Moon เอาได้ค่ะ มา Warner Brother Thailand ไว้เธอแบบ Warner Brother ด้วยนะ มีความไซไฟ สตูดิโอคอมมวล กองทัพอเมริกันได้สร้างสถานีสื่อสารขนาดใหญ่ ณ ค่ายรามาศูนย์ ราวกับว่ามันเป็นสถานที่ทดลองการเดินทางความเร็วเหนือแสง โปรเจกต์ ตาคี เจเนซิส โอ้ยผู้กำกับดีนี่คุณมะเดี่ยว จาก 13 เกมสยอง พอลล่าคิดถึงพอลล่าว่ะสวยมาก ปีเตอร์คอฟนะคะคนนี้ก็ปากกว้างๆหล่อดี ทรายอินทิราเจริญปุระ อันนั้นมัน13เกมสยองป่าวะ หรือว่าอันนี้ที่พอลล่าเทเลอร์เล่นกูงง นาราพีท ชื่อคุณแจ็คกิตติศักดิ์ นุชนภาสร้อยดาราจากบ่มีวันจาก โอเค Warner Brother Thailand เดี๋ยวมาดูกัน สวัสดีคุณสายฟ้านะคะ ตาคีเจเนซิส อำเภอในนครสวรรค์ ตอนที่ฉัน search ตาคีก็เจอแต่นครสวรรค์ ดูแล้วเนื้อเรื่องน่าจะอะไรที่ หวังว่า คือเนื้อเรื่องไม่ต้องดีมากก็ได้ แต่ไม่อยากให้ derivative ที่มันแบบเหมือนกับไปก๊อปอันอื่นมา เพราะว่า ล่าสุดเนี่ยที่ดูสองเรื่อง คือ The Creator กับ Rebel Moon จะบอกว่าชอบ The Creator มากกว่า ถึงแม้ว่า มันจะมีความ The Last of Us มีความโลแกน แต่ก็ยังมีอารมณ์ได้ แต่ Rebel Moon นี่เหมือนดูแบบ เหมือนดูคลิป YouTube สรุปตัวละคร แย่มาก บทนะ บทแย่มาก หวังว่าอันนี้จะมีความ พอดูได้ โอเค มาดูกันดีกว่า Warner จัดจำหน่ายผู้กำกับ รักแห่งสยามนะคะ ถ้าหากว่าเพลงนี้เอาไม่ใช่ ผิด Earth เธอดูฟอนต์
No, that's not true.
เอาทำไมอยู่ดีก็ไม่จริง เอาใหม่ดิ
No, that's not true.
สงครามเวียดนาม
Mother Nature's a real creator.
Everything that's ever existed or been created is for a reason. It's not some God's magic or a supernatural
เซิร์นเหรอทำวงกลมนั้นคือ เซิร์นเหรอหรือไง
Scare.
Why they want me to be scared?
ทำไมเป็น ภาษาฝรั่ง
Because they don't want you to know the secret that maybe we're curious about.
อ่ะ เพลงมีความ epic เธอเขาใส่เสื้อกล้ามเป็นตาแปลกเหมือนฉันเลย อะไร อันนี้คือต้องย้อนอดีตด้วยเหรอ อดีตอนาคต วายอันเมื่อกี้อะไรอะฮิปโปกริฟเหรอ เอาพอล่าเว้ย ฉันกำลังงงว่ามันเป็นหนังอะไรอยู่เดี๋ยวก่อน มีสนิชจากแฮร์รี่พอตเตอร์ What do you think เธอคิดยังไงกับตัวอย่างนี้คะ ก็หวังว่าเขาจะ เนรมิตหนังเหรอ หวังว่าเขาจะทำออกมาได้น่าสนใจ ตอนนี้คือดูน่าสนใจนะ แต่บอกมัน บอกยากมาก เพราะว่า คือยังไม่รู้ว่าจะเอายังไง จะผสมยังไง วิทยาศาสตร์ นะไซไฟมาก อุ้ยมาดูพี่ออมบูบี้ก่อนเหรอคะทำตัวอย่างยังไงให้ไม่น่าติดตาม เพิ่งดูตัวตอนล่าสุดยังไม่ได้คุยนะครับเอาคุณมูลไลท์พี่ออมดูไปแค่2ตอนเดี๋ยวเหลือรอพี่ออมดูจบก่อนเนอะ ดูตัวอย่างไม่รู้เลยหนังจะไปทางไหนสนใจฉันสนใจตัวนี้มากกว่าคืออะไร คือเนื้อเหรอ หรือไส้เอามาพันกูงง แต่เห็นพอลล่าอยู่อันนี้ปีเตอร์คอป อันนี้คือเป็นหนังย้อนยุคด้วยใช่ไหมเนี่ยเพราะมัน คือความเชื่อว่าเราไม่สามารถเดินทางย้อนอดีตไปอนาคตได้เพราะเราไม่สามารถเดินทาง เร็วกว่าแสง ตัวมันจะเลื่อนเปื้อนว่ะ ไม่รู้จักสักคน นี่คือยุคอนาคตใช่ไหมเพราะเขาแต่งตัวเหมือนกับว่า เหมือนเลเบลมูนนิดนึง หุ่นไล่กาสีเลือด ปู่หยะยุปู่หยันบาผัวของย่าบาหยัน ย้อนเวลาแก้อดีตเหมือน X-Men ไหม หรือเขาจะ ถ้าแก้ไขอดีตได้อนาคตมันก็ไม่มีดิหรือจะเล่าแบบ MCU คือถ้าเปลี่ยนอดีตมันก็จะไปทำลายอื่นเลย หนังฝรั่งเยอะแล้วเลยไม่ตื่นเต้นอะไรกลัวจะทำไม่ไปไม่ถึงนะคะ แต่คือเท่าที่ดูก็ดู นี่เธอฮิปโปกริฟ ก็กลัวมันจะเป็นแบบอย่างที่บอก derivative คือเหมือนก๊อปชาวบ้านมาบางอย่างซึ่งไม่เป็นไรหรอก ถ้าสนุกได้เราก็พออินได้เหมือน The Creator อะเหมือนหลายอย่างนี่ก๊อปมาจากหลายซีนแล้วเกินแต่โดยรวมก็ยังทำให้แบบอินได้นะคะแล้วอันนั้นงบไม่สูงด้วยนะ80 ล้าน ถือว่าทำดีมาก แต่อันนี้คือฉันนึกถึงแบบเพราะฉันเพิ่งดู Rebel Moon มาเธอเห็น Rebel Moon ใน Hippogriff ป่ะใน Hippogriff Rebel Moon Hippogriff มันไม่ได้ชื่อนี้หรอก เออเนี่ยแบบ เนี่ย อันนี้ก็มีนะคะ คือเป็นของยุคเก่าแล้วกลับมาเหรอ ถ้าไม่แย่แบบ Rebel Moon ผมก็รับได้หมด <coughs> อย่าเหมือนหนังสลิดก็พอแย่จริงเหรอคะเวรกรรม อนาคตอาจล่มสลายโดนสัตว์ประหลาดบุกอาจจะย้อนไป แก้เหรอคะ อนาคตเสียแล้วเพราะสัตว์ทดลองของอเมริกา เลยต้องกลับไปแก้ไขอดีตเพื่อเอาอนาคตขึ้นมาสวัสดีคุณเทพบุตรนะคะ ยังมองไม่ออกเลยไม่ออกเหมือนกัน เพอร์ซี่ยังไม่ได้ดูนะคะแต่เห็นพี่กิฟดูแล้ว เธออันนี้คือโลกแตกใช่ไหมเนี่ยเธอเห็นไหมตึกถล่มถล่ม เธออันนี้คือพลุหรือว่าเขาลบกันวะเนี่ย เจเนซิส ปีเตอร์น่า เหวอมากภาพนี้ เธอมีไดโนเสาร์ด้วยเธอเห็นไหมนี่ใช่ไดโนเสาร์ไหมเนี่ย ทำไมมีไอ้นี่ด้วยอ่ะสนิช ไอ้ลูกกลมๆนี่คือทำให้ย้อนเวลาได้นะคะ ภาพนี้กาเหว่าที่บางเพลง เนี่ยเขาถือสนิชอยู่ข้างหลัง <coughs> เห็นไหมถือลูกกลมๆอยู่ ร่วมกับคุณชูเกียรติทำแต่หนังอินดี้เยอะมากคนประกอบฟาสเตอร์ส แต่ก็ยินดีกับคนไทยที่มีหนังระดับนี้อยากให้แก้พรบภาพยนตร์สุดๆเลิกผูกขาดภาพยนตร์ก่อน สาขานี่คือดิฉัน เลือกไม่ได้เลย ไม่มี SF นะคะแถวบ้านมีแต่ ไม่ major ก็ major นะคะ วันด้าแหกหน้า The Watcher ฉันยังไม่ได้ดูเลยใจเย็นอย่าเพิ่ง spoil ไม่อ่านไม่อ่านปิด ปิดขอดูอีกรอบได้ไหม ขอดูอีกรอบนะอันเนี้ย จะไปยังไงวะ Earth แต่ดีนะฉันชอบไซไฟทำมาเถอะ ไซไฟไทยไม่ค่อยเห็นด้วย
No, that's not true.
เห็นก็แต่แบบ
Not nature,
ลีโอเลโอแย่
creation.
เยอะนั่นน่ะ
Anything that's ever existed or been created is for a reason. It's not like God's magic.
จะบอกว่าสำเนียงเหมือนผู้ชายที่แบบนักวิทยาศาสตร์ที่เป็นคนญี่ปุ่นชื่ออะไรวะนึกไม่ออกที่เขาชอบทฤษฎี multiverse มากอะ เสียงคล้ายๆ
It's not like God's magic or a supernatural story made up to scare us.
Why they want me to be scared?
Because they don't want us to know the secret that maybe we're curious about.
สนิชสนิชดูสนิชใหม่
Secret maybe we're curious about.
เธอเขามี lens flare แอบมีความ JJ Abrams lens flare <laughs> สัญลักษณ์ JJ Abrams คุณชื่ออะไรนะคุณมะเดี่ยวจะมีความ JJ นะคะ คือถ้ามี slow-mo มาด้วยก็จะมีความแซก นี่ สนิชสนิชแฮร์รี่พอตเตอร์แฮร์รี่พอตเตอร์ เคนวัตานาเบะไม่ใช่ละ ออกแนว Butterfly Effect หรือเปล่าครับย้อนไปผิดพลาด ยังเบเบครับเจเจที่ตาแทบบอดอันนี้เล็กๆใครรู้แล้วบอกด้วยนะคะว่าใช่น้องในธี่หยดอ้าเปล่า ตอนตอน เธออันนี้มีแบบว่า มีความ MCU มีรูจากฟ้ายิงมา มีพ่อหนุ่มล่ำบึก ใส่เสื้อ คอจะบอกคอห่านห่านคู่ อยากให้ไทยทำหนังคิดถึงวิทยาเหรอคะ ไซไฟดีที่สุดคือปักสายวายุ ชอบ Rebel Moon ไหมครับ ดู Rebel Moon แล้วเหมือนดู YouTube สรุป character ไม่มีอะไรเลย มีแต่ backstory ตุ๊ดตุ๊ด เธอนี่คือโลกอนาคตแน่เลยต้องซ่อนตามโกดัง เหมือนเรื่องอะไรนะใน Netflix ที่ฉันเพิ่งดูไป ที่รัศมีแขเล่นแบบโลกสงครามโลกครั้งที่สาม แล้วเขาก็จะมักจะไปเล่นกันอยู่ในโรงงานแบบนี้นะคะ แต่ไซไฟมันจะเปลืองอย่างหนึ่งมันต้อง location มันต้องเยอะ คือแบบบางทีหนังอะถ้าหนัง มัน concept high concept ก็จะแพงหน่อย เพราะว่ามันต้องลงทุนเยอะ ถ้าแบบ low concept ก็เหมือนหนังที่พี่ออมดูที่เดฟบาทิสตาเล่นของเอ็มไนท์อะ ชื่ออะไรก็ไม่รู้ ไม่สนุกเลย อยู่ในบ้านมีแค่นั้นแหละ <laughs> อันนี้คือหลาย location จัด เอาใจช่วยเด้อ ดูสิ โลกแตก มีไคจูด้วยเหรอ อันตัวเนี้ยเหรอ อยู่ที่ริมไกลๆนั้นป่ะ อันนั้นคือกอซิลล่าเหรอคะ แต่ฉันเห็นเหมือนได้เห็นไดโนเสาร์อยู่นะ คิดว่ามันคือไอตัวที่เห็นหน้าในตัวอย่างแล้วตัวใหญ่ขึ้น ไอตัวนี้ฉันงงแล้วมีคนบูชาด้วยนะ หรือว่าเป็นตัวบูชาแบบ นึกถึงคิงคองที่เอาสาวไปบูชาใช่ไหม อันนี้ก็เอา เนื้อย่างไปบูชา ไข่วะดูการใช้พลัง เธอถ้าใช้พลังไม่เท่เลยอ่ะ มันเหมือนแบบชูจักุแล ไม่ได้นะ ต้องปรับนะคะ ทำไมเวลา futuristic ชอบทำทรงผมพิสดารกับสีผม มันเป็นไร น่าจะย้อนยุคบางระจันเหรอคะ ย้อนไปอยุธยา เป็นผู้ปั้นของผู้มาเยือนจากต่างดาวหรือเปล่า ฉันเบื่อผมไซไฟมาก ฮิปโปกริฟ ฮิปโปกริฟ From the visionary director โอเค จริงๆ คอนเซปต์ได้แหละ แต่ว่า execution จะเป็นยังไง ลงมือ พอทำจริงๆ แล้วเป็นยังไงนะคะ หนังไซไฟมันทำยากมากเธอ ทำให้ work ยาก ไม่เชื่อถามแซ็กสไนเดอร์ <laughs> นี่ไงไดโนเสาร์เธอเห็นไหม อันนี้คือ ถ้าอีนางก็อดซิลล่ากลายเป็นสีชมพูของเราก็จะเป็นสีทับทิมค่ะ สีแดงค่ะ เธอดูปืน เธอดูปืน ดูสิ ทำไมไดโนเสาร์ทำไมมันเป็นไดโนเสาร์หรือคริสตัลวะกูงง อันนี้คือลูกเสือชาวบ้านนะคะ ดูจากผ้าพันคอข้างๆแล้ว อะไร อันนี้คือตัวนี้เหรอ อ๋อ สรุปเป็น monster ตาคีเจเนซิสเป็น monster Is this the one หรืออันนี้คือ Home Sweet Home กูงง เพราะว่าดูตรงนี้แล้วเหมือนชฎาอยู่เหมือนกันนะเธอ แล้วทำไมตัวลายไม่มีจมูก Is it Voldemort เป็นรูปปั้นคือโกรธมากนะ <laughs> ปั้นได้เรียกมาก ไอ้ไคจูน่าจะตัวนี้แหละ อ๋อ เหมือนหนังไซไฟยุค90เป็นฉันฉันก็โกรธค่ะ ไซไฟทำให้คนชอบคนอินยากใช่ปอบหรือเปล่า ปอบยักษ์ กลัวตาขาวเวอร์เหมือนเพนนีไว้นะคะ เธอฉันว่าแบบความหัวแหลม ความหัวแหลมฉันนึกถึงปราสาทใน Death Note ชื่ออะไรวะ Death Note Monster อะชื่ออะไร หัวมันแหลมแหลมอะ เนี่ย ชินิกามิ ลุกระยุกระยุกเนี่ย เออ เนี่ย เพราะมันมีความ อิสหัวแหลม ลุก ออกแบบได้ดีนะ ตัวนี้ไหมคะเธอมันคน ตัวนี้เหรอ <laughs> เป็นฉันนะ ฉันก็บุกบ้านมึงค่ะ มึงจะมาบูชาดิฉัน หรือว่ามึงจะบุริจี้ ฮะ อิสซอยจุ คืออิสไม่ได้ใกล้เคียงกันเลย นะคะ เธอฉันจะโกรธมากว่าเธอบุริจี้ฉัน มันมีความคริสตัลด้วยฟังเสียงเห่านะคะ เธอฟังเสียงเห่า อ้าว ฟังเสียงเห่าอีกรอบหนึ่ง เหมือนเสียงเสือเลยว่ะ ไว้เธอตัวอะไรมันตกลงมา Is it มนุษย์ Is a มนุษย์ค่ะ It's raining men ค่ะ Hallelujah It's raining men เฮ้เอามันขึ้นว่ะมันไม่ได้เอาฉันกรอไม่มันไม่ได้ขึ้นมันลงถูกแล้ว เอาใหม่นะ หล่นมาจากฟ้าในเรื่องนุบไหมครับ อ๋อ เออ สวัสดีคุณเช็คนะคะ ชาวบ้านอาจจะเห็นตัวแดงๆหรือทำมาแค่นี้อ๋อโอเค ภูมิปัญญาชาวบ้านเธอ It's raining men ค่ะ เธอแบบนี้มันจะไม่มี The One ใช่ไหม มันไม่น่าจะมี The One นะ แต่คือไซไฟมันชอบ The One หรือไม่ก็จะเป็นพล็อตที่ subvert The One คือแบบ เหมือน Neo อะนึกออกไหม Information เยอะมาก The One คืออะไร The One คือแต้มเซนทรัลนะไม่ใช่ คือแบบเหมือนแบบเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานให้ทึ่งหนึ่ง The Chosen One นะผู้ถูกเลือก เธอดูชุดแล้วฉันบอกไม่ถูกเลยว่ายุคไหน ว่าจริงๆแล้วเขาก็ใส่แบบว่า จะบอกว่าไปออฟฟิศก็ไม่ได้เพราะเขาใส่รองเท้าแตะ ถ้า Chosen One เข้าใจอยู่โอเค ประทับใจหนวดมาก พอลล่าบอกอ่ะเธอพอลล่าเขาใส่กำไลเธอเห็นกำไลเขาไหม มันต้อง mean something ว่ะฉันว่ากำไลอ่ะมันต้องเป็น device คิ้วโก่งเนี่ยนะดูคิ้วโก่งเลยนะคะอันนี้สนิชสนิช แล้วข้างหลังก็เหมือนบูชากันอยู่นะ ดีนะเนี่ยที่มีลูกสนิชนี่บังพระจันทร์นะคะบังตูดเพราะว่าดูจาก position นั่งแล้วเนี่ย แก้มโผล่แน่นอน The One ตัวหนึ่งอันเดียว นี่ โอ้โหย ฉันเห็นอันนี้แล้วฉันกลัวมาก เพราะว่ามีพ่อแม่ลูก ฉันกลัวความเป็น family ดิฉันพอแล้วค่ะ family ทำไมกว่าจะฉาย5 เดือนครับ ตาดีเกินพี่ออกมันจริงค่ะ พูดถึงตูดใช่ไหม Stranger Things ไว้เธอมันบิดกันอย่างนี้เลย แล้วอย่างนี้เขาก็จะอยู่ที่เดิมปะวะ หมายถึงว่าแบบย้อนอดีตแล้วอยู่ที่เดิมไม่เห็นไหมเนี่ย <coughs> ปึ้ง แต่ฉันเห็นเด็กแล้วฉันเตรียมเอือมไว้ก่อนเลย เกลียดท่าตั้งรับเหรอคะ เธอพอลล่าเขาดูเมฆลาที่มารอแก้วมากเลยนะ ฉันเห็นเด็กฉันก็เบื่อแล้วขอร้องกลับบ้านไปเถอะน้อง ตาคี เจเนซิส 2024 in theater เธอสปอนเยอะมากเลย มีโอเมก้าด้วย อ๋อ นาฬิกาพอลล่าใส่ ดีโด ยืนแอคท่า device is ready to pow ยืนแอคท่า โอเค น่าสนใจดีนะคะ กลัวแค่ execution กังวล กังวลแค่แบบ แต่จริงๆอ่ะ ถ้ามันเป็นเรื่องคอนเซปต์ดีแล้วก็ไปต่อได้นะ มันก็อย่างนั้นมันก็มีความน่าสนใจใช่ไหม แต่ฉันกังวลซอยจุซอฟต์พาวเวอร์นี้นะคะ ใช่ครับ ช่วงนี้เอื้อมเด็กเหมือนกันจะรอดไหมเอ่ย สู้ๆหนังไทยรู้สึกว่ารอดยากมากเลย ตั้งแต่แบบแอนิเมชันและ แต่อันที่รอดก็มีนะนี่โฟคิงนี่โฟคิงรอดอยู่ พี่กิฟยังอุตส่าห์ไปดูนะคะ โฟคิง พี่กิฟนี่ย้อนไปดูภาคแรกใน Netflix มั้งหรือไหนๆไม่รู้ แล้วก็ไปดูโรงด้วยนะ เลือกที่จะดูโฟคิงนะคะ แทนที่เขาจะเลือกดูวิชนะ ถึงพี่กิฟยังเท พี่กิฟเทดิสนีย์คิดดูสิ ดูโฟคิง ก็หวังว่าจะประสบความสำเร็จ เพราะว่า อันนี้มันก็ดูไม่ค่อยแบบ mass เท่าไหร่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งไซไฟนะคะ คนไทยไม่ค่อยถูกใจไซไฟ ความรู้สึกส่วนตัวนะ หมายถึงว่า ไม่ค่อย ฉันกลัวมันจะมีความแบบยำหลายๆอย่าง แต่ขอให้มันแบบอย่างน้อยก็ serviceable อ่ะ เหมือน The Creator ที่บอกไปว่า ต่อให้มันดู derivative ดูเหมือนก๊อปก๊อปชาวบ้านมา แต่ถึงเวลาที่จะต้องแบบต่อยหน้าเราก็ยังพอมีอารมณ์ได้นะคะ ไม่อยากให้เป็นเหมือน Rebel Moon แบบฉันมีพล็อต ฉันจะดำเนินพล็อตอย่างเดียว อันนั้นคือแบบเราดูสรุป YouTube เอาก็ได้นะ อารมณ์แบบนั้นนะคะ